หรอยแล้วหล่า หรอยแล้วหล่า วันนี้จะพาทุกคนไปเยือนร้านก๋วยเตี๋ยวลับๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านนาครับ จะตั้งอยู่ที่ตำบลชะมาย อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ อยู่ติดกับโรงรับจำนำเทศบาลตำบลชะมายนะครับ บรรยากาศร้านสวยงามมากครับ กว้างขวางครับ ใครเคยมากันแล้วไหมครับร้านนี้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปแลครับ ร้านสะอาดสะอ้านมากนะครับทุกคน ตุ๋นเนื้อกันร้อนๆ ให้เห็นเลยครับ แลครับ น้ำเดือดปุดๆ เลยทุกคน แลนะครับนี่ แนะนำให้ลองมากันแลครับ แม่ค้าทุกคนอัธยาศัยดีมากครับร้านนี้ เป็นกันเองครับ แลทุกคนแล นี่จะเป็นของเด็กนะครับ ของเด็กก็มีเหมือนกันครับ บรรยากาศร้านสะอาดสะอ้านมากทุกคนแลนะ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ มีผักให้กินกันครับ แคบหมูครับ น่ากินไหมทุกคน แลครับ แลเนื้อชิ้นๆ ทุกคนแลล่ะ มากันนะครับทุกคน รับรองไม่ผิดหวังครับ